โอ้ดูน้ำตกใหญ่เหรอ
ใหญ่เหรอ แสดงว่าดูดเลือด
ดูทางข้างหน้านะคะ โอ้โห เย็นมาก
ทินทำอะไร
ทางไปผาเปื้อนเหมือนเดิม เราก็มาถึง วิวระหว่างทาง ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่ผานกแอ่น เวลาตีห้าสามสิบสี่นะคะ ตอนนี้มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลย เราก็มาถึงผานกแอ่นแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศผานกแอ่น เจ็ดโมงสิบสามนาทีนะคะ อันนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้คนก็กลับหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่กางเต็นท์แล้วนะคะ สวยมากนะคะทุกคน <laughs> ถึงจะเดินขึ้นลำบากหน่อย แต่ก็วิวสวยจริงๆค่ะ อะไรนะ เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้หมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่นานะ นี่นะคะ เราก็จะเดินกลับที่กางเต็นท์นะคะ สองพันสามร้อยแปด เมตรนะคะ ก็สองกิโลกว่านะคะ ตอนเช้าของวันที่สอง อากาศเย็นมากนะคะ เย็นสบาย นี่เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์นะคะ วันนี้เราก็จะไป ก็ไปเนี่ย เราจะไปป้ายทากก็เยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อคืนไปกินหมูกระทะก็โดนไปค่ะ
โดน สามสี่ตัว
ห้าตัวใช่ไหมทั้งหมด ตอนนี้เราก็จะไปเช่าจักรยานกันนะคะ
นี่ครับล้อใหญ่ สี่ร้อยสิบบาท สามร้อยหกสิบไปได้ทั่วเลย จุดแรกไปก็คือลานพระศรีตรงนี้ครับ ถ้าจะลงน้ำตกคือไปจอดบนน้ำตกถ้ำใหญ่
คริสตินก็ปั่นไปก่อนเราแล้วนะคะ
Hi!
Hello.
<laughs> Yes, we're going to Anodad Pond, Tam Yai Waterfalls, and we're in a group of four. One, two, three, four. Yes, and we're exploring the plateau of Phu Kradueng.
เย้ นี่นะคะ น้ำตกถ้ำใหญ่ ก็จะมีที่จอดจักรยานแบบนี้นะคะ ให้เราจอดไว้แล้วก็เราก็เดินลงไปนะคะ จากนั้นก็ขึ้นมาเอาจักรยานคืน ถ้ามาด้วยกันก็จะจอดรวมไว้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะโพดขาก่อน
เอาชุดว่ายน้ำกันมาเปล่า
<laughs> กลัวน้องคาก
Big word,
Waterfall.
Chai Waterfalls. Ah,
Waterfall.
yeah, yeah, yeah.
อย่า
Yeah.
<laughs> คาดเรียนภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่
โอเค
ตรงนี้เนาะ
โอ้
อืมสวยนะ
โหดูน้ำตก
อุ้ยใช่
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว อันนี้คือข้างบนนะคะ เรามาผิดทาง ที่จริงต้องเดินไปฝั่งนู้น ลงไปข้างล่าง แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะลงไปถ่ายข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกเห็นชัดเจนนะคะ นี่เป็นน้ำตกถ้ำใหญ่นะคะ จะเป็นน้ำตกด้านล่าง ก็จะมีใบเมเปิลนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เยอะนะคะ อันนี้กลางเดือนตุลา นี่นะคะ ใบเมเปิล <laughs> มาช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มเป็นสีแดงนะคะ
ใหญ่เหรอ ใหญ่เหรอ แสดงว่าดูดเลือด
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปที่สาอโนดาตต่อนะคะ ไปกันเลย หมอกสวยมากเลยนะคะ ทางไปสาอโนดาต ปั่นจักรยานได้ชิวๆเลยนะคะ เย้ ดูทางข้างหน้านะคะ โอ้โห ไม่ถึง
Oh no!
เดิน
อ่าเหนื่อย
Very good.
ใช่ Tired. Photo.
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสระอโนดาตเลยนะคะ เหนื่อยมาก ลืม
Welcome. We're here in the middle of the plateau. Middle of the plateau. I don't know where. <laughs> In Phu Kradueng. <laughs> But middle of the plateau. So, uh, no people, only the four of us. One, two, three, four. <laughs> Say hi.
เราต้องพกน้ำมาด้วยนะคะ ลืมลืมเอาน้ำมา
Hi! Our new friend, Tin. <laughs>
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
Okay, and
คิมิ
yes, we'll have the three hundred sixty degrees here in the middle of Phu Kradueng. One, two, three, go! Follow! Hi! <laughs> This is our view! <laughs> Almost, almost there! Almost there! Okay, and <laughs> We're here in Anodat.
อันโนดัด
เดี๋ยวจะมาสัมผัสน้ำสระอโนดาตครั้งแรกนะคะโอ้เย็นมาก น่าเล่นมาก
ทินทำอะไร โอ้สุดยอด very good.
Um,
อ๋อ
yeah.
คนละอัน
อ๋อ พี่ให้ขนม
ยังเดิน
นี่นะคะ แกห่อขนมมาด้วย เหนื่อยมาก
ไปก่อนเลยนะคะ
ทางไม่พาเหยียบเมฆนะคะ เอาจักรยานมาก็ต้องจูงนะคะ แต่ว่าจักรยานมาก็ดีอย่างหนึ่ง ตอนทางดีๆแล้วก็ทุ่นแรงเราได้เยอะนะคะ แต่ถ้าทางแบบนี้เราก็ต้องจูงจักรยาน ตอนนี้เราก็เห็นจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ข้างหน้า โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ <laughs> ทั้งจูงทั้งปั่นจักรยาน คนที่มาตามหลังเราก็จะมาถึงมาถึงพร้อมเราค่ะ เราก็จะไปหาน้ำกินก่อนนะคะ เหนื่อยมากไม่ไหว เราก็จะมาล้างขา เปื้อนเหมือนเดิม หนู เปื้อนกว่าเดิม นี่นะคะ ผัดกะเพราหมูสับจานละหกสิบนะคะ
อุ้ยร่มมาแล้ว
เหนื่อยแค่ไหนถามใจดู
แค่น้ำก็หมดไปแล้ว
ผาเหยียบเมฆ มองไปจะแบบขาวหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนมีแต่เมฆ อุ้ยลูกสน นี่นะคะ โอ้
ฝนฝนนั่น
สวยมาก
โอ้
อุ้ยขาวแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
จริงด้วยก็มอแต่เรียกผาเหยียบแม่จริงๆ
อากาศเย็นมากค่ะ เป็นอีกที่ที่แนะนำให้มาเลยนะคะ ถ้ามาภูกระดึง นี่ค่ะ เป็นสีขาวแทบมองไม่เห็นร้านค้านะคะ มายืนตรงผา สวยมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะไปผาต่อไปนะคะ แล้วก็จะถ่ายรูปตามผาไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึง ผาต่อไปนะคะ เพราะว่าสวยมากเลยค่ะ
Pine tree
อ่ะนักเรียนพูดตามหน่อย
Pine tree
Yeah.
อ่า
Yeah.
ไป ไป
เราจะไปผาแดงกันนะคะ นะคะ เราก็จะปั่น เลียบผาไปเลยนะคะ ไปผาแดงแล้วก็ผาลมสักนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงผาแดงแล้วนะคะ หมอกเยอะเหมือนเดิมนะคะ ผาลมสักอีกสองกิโล ไปผาลมสักต่อนะคะ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เมตร เอ่อ
ไป go
ใครมาถ่ายตรงนี้ต้องเอา ต้องเอาของออกจากตัวก่อนนะคะ <laughs> เมื่อกี้คิมโทรศัพท์ตก เกือบ เกือบเอาไม่ได้นะคะ นี่อันนี้ตรงที่นั่งนะคะ เสียวมาก ตอนนี้เราก็ถึงผาลมสักแล้วนะคะ ก็จะมีร้านขายของ ขายข้าวขายอะไรนะคะ นี่ก็เป็นจักรยาน นะคะ ก็จะเป็นที่ชมพระอาทิตย์ตกนะคะ หรือใครจะไปดูที่ผาหมากดูก็ได้นะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างผาลมสัก อันนี้เป็นหน้าผา ผาลมสัก โอ้ สูงมากเลยนะคะ
Kanang Kim. Kim, ana gamay. Wait lang. Okay.
ต่อไปเราก็จะไปผานาน้อยแล้วก็ผาหมากดุกนะคะ เป็นทางกลับเต็นท์ของเราพอดีนะคะ แล้วก็จะไปเลยนะคะ วิวระหว่างทางกลับนะคะ สวยมาก ตอนนี้เราก็มาถึงผานาน้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะวิวสวยมากเลยนะคะ
No physical.
เนี่ย
As all as usual.
<laughs> ค่ะ ขาแต่ละคนก็แบบ
ไม่ต้องดู เนี่ยดู
เออฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาจำศีลนะคะ เป็นทางผ่านไปผาหมากดูกนะคะ
โอเค
เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปที่ผาหมากดูกกันนะคะ ตอนนี้หกโมงห้านาทีนะคะ เราก็อยู่ที่ผาหมากดูกนะคะ ผาสุดท้ายแล้วเย้ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ จักรยานนี่ก็ โอ้ย อหย่างวะ ต่อไปเราก็จะเอาจักรยานไปคืนนะคะ
Thank you.
<laughs> เดินกลับเต็นท์กันค่ะ ไปหาอะไรกิน โอ้โหบรรยากาศร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ อาหารเย็นของเรา ชามละหกสิบนะคะก๋วยเตี๋ยว
อะไรนะ
นี่นะคะ เราจะมาเรียนภาษาฟิลิปปินส์
สวัสดี
Pangit.
ช้างอิดนู่นไม่สวย
อันนี้ไม่สวย
นี่คนไม่สวย
ยินดีที่ได้รู้จัก
อายินดีด้วย
ยินดีมาก
โอ้ยาวมาก
มันยาว
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอาเอาไหมเอาไหม
ยาวไม่ไม่ไม่
ยินดีมาก
ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินลงจากภูนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาอุปกรณ์ของเรา <laughs> เอาไปเผื่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ก็มาถึงตอนเที่ยงสิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็ถือว่าเร็วกว่าตอนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถสองแถวไปร้านเจ๊กิมแล้วก็นั่งรถทัวร์กลับบ้านเลยนะคะ